ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปืนมั่นใจคว้าซูบิเมดี้แม้ราชันจ้องปาด อาร์เซนอลมั่นใจว่าจะเซ็นสัญญากับมาตินซูบิเมดี้กองกลางของเรอัลโซเซดาดด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ได้สำเร็จ แม้เรอัลมาดริดให้ความสนใจด้วยเช่นกันก็ตาม นิวสปอร์ตเผยเมื่อเดือนมกราคมว่าเดอะกันเนอร์จะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวสเปนในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังพยายามติดต่อนักเตะมานานกว่า สิบสอง เดือน อย่างไรก็ตามรายงานในสเปนระบุว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจในกองกลางรายนี้และอาจแย่งชิงดีลนี้กระนั้นล่าสุดตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น อาร์เซนอลมั่นใจว่าจะได้ลายเซ็นของดาวเตะเรอัลโซเซดาดโดยการเจรจาอยู่ในขั้นตอนที่คืบหน้าแล้ว คาดว่าการเซ็นสัญญากับซูบิเมดี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสริมทัพผู้เล่นสำคัญในช่วงซัมเมอร์สำหรับยักษ์ใหญ่จากลอนดอนเหนือ ซูบิเมดี้ซึ่งเกือบย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก่อนปฏิเสธข้อตกลงในนาทีสุดท้ายมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์อาร์เซนอลต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า เนื่องจากจอร์จินโญและโทมัสปาเตต่างหมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล และสโมสรเร่งให้ความสนใจซูบิเมดี้มากขึ้น ปืนคุยเอเย่นโกมันถามโอกาสคว้าตัว อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่าได้เปิดการเจรจากับเอเย่นของคิงลี่โกมันปีกบาเยิร์นมิวนิกเพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการย้ายมายังถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าเหล่าแมวมองของปืนใหญ่ได้ติดตามผลงานของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีในฤดูกาลนี้ มิเกล อาร์เตต้ากระตือรือร้นที่จะเพิ่มประสบการณ์การคว้าแชมป์ให้กับทีมของเขา ขณะที่การเพิ่มปีกรายใหม่กลายมาเป็นความสำคัญของพวกเขาก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดนักเตะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เคยรายงานมาแล้วว่าปืนใหญ่เป็นผู้นำในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับโกมันเหนือสเปอร์คู่แค้นร่วมลอนดอนเหนือหลังจากที่ไม่ได้เป็นคนโปรดในทีมของแวงซองกอมปานี ดาวเตะชาวฝรั่งเศสก็มีแนวโน้มสูงที่จะออกจากบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ และเขากำลังพิจารณาทางเลือกอยู่ ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียก็เข้าร่วมกับสองสโมสรในลอนดอนเหนือเพื่อคว้าตัวโกมัน แต่เขายังคงมีความกระตือรือร้นที่จะได้เล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า อันที่จริงอาร์เซนอลจับตาดูโกมันและพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาร์เซนอลตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับปีกคนใหม่ในซัมเมอร์นี้หลังจากที่บูคาโย่ ซาก้าและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ต่างก็มีช่วงเวลาที่บาดเจ็บ จนเผยให้เห็นว่าพวกเขาขาดความลึกในตำแหน่งแนวรุกในทีม สกายเผยปืนกลางโต๊ะคุยสัญญาใหม่ปาเต สกายสปอร์ตเผยว่าอาร์เซนอลเปิดฉากเจรจากับโทมัสปาเตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่แล้ว สัญญาฉบับปัจจุบันของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ และสโมสรมีความเต็มใจอย่างยิ่งที่จะขยายสัญญาเพื่อให้ปาเตอยู่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไป แข้งทีมชาติกาหน้าเป็นกำลังสำคัญของไอ้ปืนใหญ่โดยลงเล่น สามสิบเอ็ด จาก สามสิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมบอกว่าการเจรจากับผู้เล่นมีความคืบหน้าและตนจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาและสโมสรเป็นฝ่ายตัดสินใจและพูดคุยกัน ต้าอ้อนแฟนเปิดบ้านเจอเปียเชขอจัดหนักมิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลขอแรงแฟนบอลทุบหม้อข้าวเชียร์ขาดใจในเลกแรกแชมเปี้ยนลีกรอบรองพบปารีสแซงต์แชร์กแมง ยี่สิบเก้า เมษายนเพราะคือเดิมพันที่เกไปหมดหน้าตักปืนใหญ่ทิ้งการล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วไปโฟกัสสร้างประวัติศาสตร์แชมป์แชมเปี้ยนลีกโดยต้องผ่านของแข็งอย่างเปียเชเริ่มที่เอมิเรตส์สเตเดียมงานนี้กุนซือวัย สี่สิบสอง ปีขอแรงกูนเนอร์จัดหนักสร้างบรรยากาศข่มขวัญคู่แข่งผมต้องการบอกแฟนบอลเราว่าเกมพบปารีสแซงต์แชร์กแมงขอแรงทุกคนสู้ไปกับผู้เล่นในสนามทุกการแย่งบอลการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการหิ้วสตั๊ดสนับแข้งเตี่ยวขาสั้นและเสื้อยืดมาด้วยลงไปแข่งเกมวันอังคารหน้าร่วมกันที่รังเหย้าเราสร้างมันให้เป็นค่ำคืนที่อัศจรรย์สุดของเอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลท้าทายทีเดียวเพราะสองรอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมาเปแอสเชปราบทีมจากอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่ามาทั้งสิ้น ปืนลุ้นหนักไว้และเมริโน่ซอชวดบูเปแอสเชเลกแรกมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลออกมาเผยว่าเบนไวท์กับมิเกลเมริโน่อาจจะพลาดช่วยทีมในเกมรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคืนวันอังคารนี้ทั้งสองคนไม่มีชื่อแม้แต่เป็นตัวสำรองในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซ สองต่อสอง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก่อนเกมดังกล่าวอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าทั้งไวท์และเมริโน่ไม่พร้อมลงสนามเพราะมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่ชนะอิปสวิชเมื่อวันอาทิตย์พวกเขาลงไม่ได้จริงๆถ้าลงได้ผมก็จะใส่ชื่อแน่นอนน่าเสียดายพอจบเกมกับอิปสวิชก็มีปัญหาตามมาและตอนนี้พวกเขายังไม่ฟิตอาร์เตต้ากล่าว พอถูกถามหลังเกมว่าทั้งสองคนจะหายทันเกมเจอเปแอสเชไหมอาร์เตต้าได้แต่ตอบว่าต้องรอดูอีกทีวันนี้พวกเขายังลงไม่ได้เลยอาร์เซนอลหวังว่าเมริโน่จะหายทันเพราะเขาฟอร์มดีมากช่วงหลังแม้จะเล่นในตำแหน่งกองหน้าจำเป็นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพราะทีมเจอวิกฤตไม่มีหัวหอกอาชีพให้ใช้งานส่วนไว้นั้นปืนใหญ่ยังมีเยเรียนทิมเบอร์เล่นแบ็คขวาแทนและทำได้ดีแต่ในเกมล่าสุดกับพาเลสเกมรับก็ยังมีจังหวะหลุดให้เห็นอยู่โดยเฉพาะตอนที่วิลเลียมซาลิบาจ่ายพลาดจนโดนตีเสมอท้ายเกม ทรอสซาลุ้นแฟนปืนปลุกบรรยากาศรับมือเปแอสเชเลนโดทรอสซากองหน้าอาร์เซนอลแสดงความหวังว่าแฟนๆจะปลุกใจเชียร์สนั่นสนามเอมิเรตส์สเตเดียมในเกมพบปารีสแซงต์แชร์กแมงศึกแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศสัปดาห์หน้าปืนใหญ่ลงเล่นรอบตัดเชือกรายการนี้หนสุดท้ายเมื่อปี สองพันเก้า ขณะที่พวกเขาเคยเข้าชิงดำหนเดียวใน สาม ปีก่อนหน้านั้นและแพ้บาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง อาร์เซนอลถล่มเรอัลมาดริด สามต่อศูนย์ ในเกมแรกของรอบ แปด ทีมที่ผ่านมาและจะได้ลงเล่นในบ้านก่อนอีกครั้งนัดพบเปแอสเช ทุกคนพร้อมสำหรับมันนะทรอสซาร์กล่าวเรามีเวลาหกวันก่อนที่จะถึงเกมนั้นเราจำเป็นต้องพักและเตรียมพร้อมให้ดี กับการที่มีแฟนๆในบ้านหนุนหลังเรานั้นมันจำเป็นต้องมีบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นพวกเขาจะผลักดันเราไปข้างหน้าเราต้องการแบบเดียวกับหนก่อนในการชนะมาดริดพวกเขาทำได้เยี่ยมมากกับเกมในบ้านที่พบกับมาดริดหากเราสามารถทำแบบนั้นได้อีกครั้งมันก็คงสุดยอดไปเลย ยังไม่การันตีตั๋ว ยู ซี แอล คาร่าเชื่อพี่ต้าฉุดปืนหลุดเสมอเจมี่คาราเกอร์เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะหัวเสียสุดๆหลังจากอาร์เซนอลหลุดเสมอกับคริสตัลพาเลซ สองต่อสอง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเกมนี้ปืนใหญ่ขึ้นนำถึงสองครั้งจากยาคุบคีเวลและเลนโดทอสซาแต่ก็โดนตีเสมอทั้งสองหนโดยลูกแรกมาจากการวอลเล่สุดสวยของเอเบลิซี่เอเซ่ก่อนที่ชองฟิลิปมาเตต้าจะฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของวิลเลียมเซเลบายิงตีเสมอท้ายเกมผลเสมอนี้ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้อาร์เซนอลก็ยังไม่สามารถการันตีตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้แม้ตอนนี้จะนำหน้าเชลซีอันดับหกอยู่สิบแต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดคาราเกอร์เชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะหงุดหงิดมากเพราะถ้าชนะเกมนี้ได้ก็จะช่วยให้เขาสามารถพักตัวหลักในเกมลีกกับบอร์นมัธได้เลยเพื่อเก็บแรงไว้เตะกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กระนั้นตอนนี้แผนการพักตัวอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะยังมีเกมสำคัญรออยู่ทั้งการเจอลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์และนิวคาสเซิลคาราเกอร์พูดในรายการของสกายสปอร์ตว่าอาร์เตต้าน่าจะโกรธแน่ๆเกมนี้ควรจะปิดจ็อบตัวแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว ถ้าชนะพาเลสเกมกับบอร์นมัธก็พักตัวหลักยกชุดได้เลยก่อนเจอเปแอสเชแต่ตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะเกมต่อจากนั้นต้องเจอลิเวอร์พูลถ้าแพ้สองเกมติดทีมอื่นจะเริ่มจี้ตามมาและยังต้องไปเยือนนิวคาสเซิลอีกแบบนี้คงไม่มีใครอยากหันไปมองข้างหลังแน่นอน รายารับเต็มๆพี่เว้นป้องซาลิบาไม่มีช่องจ่ายบอลไมเคิลโอเว่นเชื่อว่าวิลเลียมซาลิบาน่าจะโมโหดาบิดรายาไม่น้อยจากจังหวะชองฟิลิปมาเตต้ายิงตีเสมอช่วงท้ายเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ สองต่อสอง เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาตอนนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจอหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะลิเวอร์พูลต้องการแค่แต้มเดียวจากเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์นี้ก็จะการันตีแชมป์ทันทีในเกมล่าสุดอาร์เซนอลขึ้นนำถึงสองครั้งจากยาคุบคีวิออและเลนโดทอสซาแต่ก็โดนตีเสมอจากเอเบลิซี่เอเซ่และลูกชิปสุดสวยของมาเตต้าจังหวะประตูตีเสมอของมาเตต้ามาจากความผิดพลาดของซาลิบาที่เสียบอลให้กองหน้าทีมเยือนแต่รายาเองก็มีส่วนด้วยเพราะยืนตำแหน่งพลาดและไม่เปิดมุมให้จ่ายบอล ทุกคนรู้ว่ารายาเป็นผู้รักษาประตูที่ชอบยืนหามุมเพื่อรับบอลจากเพื่อนแต่ในจังหวะนี้พอมุมปิดไปแล้วซาลิบาไม่มีทางเลือกจะจ่ายออกไปทางทิมเบอร์หรือยังไงก็ตาม รายาควรรีบวิ่งถอยหลังกลับไปหามุมใหม่ทันทีเพื่อว่าซาลิบาจะหันกลับมาจ่ายให้โอเว่นกล่าวแต่รายากลับไม่ได้ทำเลยผมรู้สึกสงสารซาลิบาด้วยซ้ำเพราะเขาแค่พลาดครั้งเดียวจริงๆถ้าผมเป็นซาลิบานะผมจะเดินเข้าห้องแต่งตัวแล้วตะโกนใส่รายาแน่ๆโอเคนะนายจะยืนหามุมช่วยก็ได้ไม่เป็นไรแต่นะทีมแชมป์ลีกเอิงไปสองต่อศูนย์อย่างไรก็ตามในการเจอกันอีกครั้งเกิดมีประเด็นนอกสนามเกิดขึ้นเมื่อเปแอสเชไม่พอใจที่อาร์เซนอลจัดสรรตั๋วให้พวกเขาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ใบเท่านั้นทั้งที่หนแรกที่เจอกันพวกเขาเคยได้ สามพัน ใบตามกฎของยูฟ่าสโมสรเจ้าบ้านต้องจัดสรรตั๋วให้ทีมเยือนอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามซึ่งตั๋ว สองพันห้าร้อย ใบนั้นคิดเป็นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของยูฟ่าเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งเปแอสเชเป็นอย่างมากโดยพวกเขาได้ร้องขอตั๋วเพิ่มอีก ห้าร้อย ใบแต่ถูกอาร์เซนอลปฏิเสธตามรายงานของเลอกิฟอาร์เซนอลให้เหตุผลว่าเป็นคำขอด้านความปลอดภัยจากทางการท้องถิ่นเนื่องจากมีการจัดงานมาราธอนลอนดอนในวันอาทิตย์ก่อนการแข่งขันเพียงสองวันแน่นอนว่าเปแอสเชมองว่าการตัดสินใจดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของแฟร์เพลย์และได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อยูฟ่าเพื่อขอให้จัดสรรตั๋วให้ครบ สามพัน ใบตามระเบียบการมีรายงานเพิ่มเติมว่าเปแอสเชอาจพิจารณาวิถีอุทธรณ์อื่นๆก่อนถึงเกมวันอังคารด้วยถ้าหากจำเป็น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ